ยายสมัครเน็ตไม่เป็นลูกก็เติมเงินมาแต่เวลาโทรเข้าก็ไม่ได้เอาไหนทำกับยายที่
ยายสมัครเน็ตไม่เป็น
ยายทำไม่เป็น
มันเติมเงินมาแล้วเราจะสมัคร
ดูดิดูให้ด้วย
ไป
จะเล่นไม่มีอะไร ก็คุยกันเรื่องปกติแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็นักเรียนคงจะดีใจที่ มีคุณครูเป็นดารา
ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปดูความเรียบร้อยการเล่นสงกรานต์ของ ชุมชนในหมู่บ้านครับก็เลยพาลูกทีมไป ก็มีคณะผ้าป่าเข้ามาขอถ่ายรูป เขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นตำรวจอยู่ตรงนี้เขาก็ว่าหม่ำมาแสดงหนังอะไรเขามาขอถ่ายรูปแล้วพอดีก็มีคนแอบถ่าย
คือคณะผ้าป่าเนี่ยคือมาจากทาง
มาจาก
อื่น
ครับทางที่อื่นแล้ว
มาจากต่างจังหวัด
มางานบวชที่ไปทำงานระยองอะไรแบบอย่างนี้ครับ แล้วก็มาบวชเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ
คือเขาทักว่าหน้าเหมือน
ครับ
คุณหม่ำใช่ไหม
นั่นเหมือนครับ ขอถ่ายรูปกับพี่หม่ำหน่อยพี่หม่ำ
เขาต้องตกใจไหม
ก็ เคยเจอเคยชินครับ
หรือชินแล้ว เห็นว่าเป็นครูเดย์สอนเด็กนักเรียนด้วยไหม
ครับ
เด็กนักเรียนเคยทัก
ชอบครับเขาบอกว่าดารามาจะมาสอน ก็เลยเขาตั้งตารอวันไหนไม่ได้ไปสอนเขาก็จะ <laughs> รอ
คือตอนนี้ มีลูกกี่คนครับ
มีอยู่คนเดียวนะครับ
รักเมียไหม
แล้วก็
แล้วเคยไปเชียงรายไหม
ไม่เคยครับ
แล้วอยากจะไปไหม
ก็อยากไปเที่ยวเฉยครับ
แต่ว่าไม่มี
ไม่มีครับ
คือไม่มีกิ๊กมีไกด์อยู่นู่น
ครับไม่นอกลู่
คือเป็นคนรักลูกรักเมีย
ครับผม